วันนี้ผมจะพาชมสวนรอยพระพุทธบาทนะครับ เชิญตามมาครับ มุมนี้นะครับก่อนที่ถึงรอยพระพุทธบาทก็จะมีไม้แคระนะครับที่ผมตั้งใจอยากทำเป็นสวนถ่านนะครับ อันนี้คือมอสแห้งที่เรามาแช่น้ำตอนนี้เนี่ยเริ่มมีชีวิตกลับคืนมาแล้วนะฮะสีเขียวๆนี่คือก็ฟื้นแล้ว นี่คือ ดี ไอ วาย ครับ ลังไม้เหลือใช้เราก็เอามาเป็นที่ห้อยต้นไม้ครับเก๋ๆครับ ส่วนนี้ครับคือรอยพระพุทธบาทนะครับที่ผมใช้เครื่องมือแกะขึ้นมา เพื่อให้เราได้ดูเป็นพุทธานุสตินะครับ ก็เป็นอีกมุมนึงที่ผมอยากจะนำเสนอครับ ส่วนมุมนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ เรามีแทงน้ำเราอยากปรับนะครับ เป็นมุมนั่งเล่นในบ้าน ก็เอาต้นไม้นะครับมาเพาะชำแขวนจากขวดเหลือใช้พวกนี้นะครับ ก็จะเป็น แพต้นไม้เก๋ๆอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ครับลานไพลินครับ เก๋ๆไม่ต้องใช้ดินนะฮะใช้น้ำปลูกอย่างเดียว ก็จะเป็นพุ่มนี้ฮะมีดอกม่วงๆน่ารักดีฮะ โอเค ก็เท่านี้ก่อน